สวัสดีครับท่านผู้ชม วิดีทัศน์ชุดนี้คงเป็นเรื่องราวของงูเจ้าที่กันนะครับ งูเจ้าที่เนี่ยเป็นความเชื่อของคนโบราณมานานแล้วว่า เมื่อเจ้าของที่เดิมเสียชีวิตไป เขาได้กลับชาติมาเกิดเป็นงู การที่เขาเกิดมาเป็นงูแล้วจำความได้ ระลึกชาติได้ว่าสถานที่นั้นๆเป็นของเขา เขาจึงย้อนกลับมาอยู่สถานที่ซึ่งเขาเคยเป็นเจ้าของอยู่ ผมเดินทางไปหลายจังหวัดนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นเหมือนเหมือนกันก็คือจะมีศาลงู ซึ่งมีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง ผมได้สอบถามคนที่สร้างศาลได้คำตอบ มีงูตัวใหญ่มาปรากฏให้เห็น จากนั้นงูตัวนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และวันดีคืนดี งูตัวนั้นก็มาปรากฏอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงมีความเชื่อว่างูนั้นเป็นบรรพบุรุษครับ เป็นงูเจ้าที่เจ้าของที่เดิม ใครก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าไปตีหรือทำร้ายงูตัวนั้น ความหายนะ ภัยพิบัติ จะเกิดขึ้นกับคนในบ้าน เมื่อเราผ่านไปถนนพระรามสอง เราจะเห็นศาล ศาลงูจงอางซึ่งมีขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ศาลงูจงอางเนี่ยก็มีเรื่องเล่ากันว่าก่อนที่จะสร้างถนนพระรามสองนะครับ ก็ได้มีชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นงูตัวใหญ่มากนะครับ เป็นงูจงอางสองตัวผัวเมียมาอาศัยอยู่ ชาวบ้านก็ไม่กล้าไปทำอะไรนะครับ เพราะกลัวว่าเป็นงูเจ้าที่ด้วยความกลัวตรงนี้ แต่เมื่อมีการสร้างถนนพระรามสองเกิดขึ้นเนี่ย ทีมงานหรือว่าผู้สร้างเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นสิครับ มีเรื่องเล่ากันนะครับ หัวหน้าซึ่งเป็นวิศวกรเนี่ยฝันว่าได้มีงูตัวหนึ่งนะครับมาหา จากนั้นงูตัวนั้นก็แปลงร่างเป็นคน แล้วก็ขอร้องว่า อย่าได้สร้างถนนตอนนี้ได้ไหม ขอให้ประวิงออกไปหน่อย ดึงออกไปหน่อย เพราะว่าลูกของนางเนี่ยเป็นไข่อยู่ อีกไม่กี่วันก็จะคลอดเป็นตัวแล้ว แล้วก็จะย้ายไป โดยรู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของมนุษย์ นางก็จะไม่รบกวน นายช่างวิศวกรเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นว่าว่าความฝันนั้นเป็นความจริงครับ ก็คิดว่ามันคงเป็นแค่ความฝัน ก็จึงให้ทีมงานเนี่ยดำเนินการสร้างถนนพระรามสองต่อไป ปรากฏว่าตอนรถแบ็คโฮมันขุดนะครับ ไปเจอรังของงูมีไข่เยอะแยะเลย ใบมีดของรถแบ็คโฮนะไปทำร้ายงูไข่งูนั้นได้รับความเสียหาย ทั้งหมดเลย จากนั้นก็มีเหตุอาเพศตามมา คือ คนงานเนี่ย มักจะถูกงูกัดแล้วงูตัวนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วน นายช่างวิศวกรนี่เจอเต็มๆเลยครับ เมียของเขาพาลูกขับรถไป ปรากฏว่ามีงูตัวใหญ่มากขับตัดหน้าด้วยความตกใจก็หักหลบ รถลงข้างทางครับ เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก ศาลงูจงอางหรือศาลเจ้าแม่จงอาง บริเวณถนนพระรามสองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภตามความเชื่อนะครับ วิดีทัศน์ชุดนี้ผมก็จะมาคุยกับพระอาจารย์พงศ์สอบถามท่านด้วยเรื่องราวของความเชื่อว่างูเจ้าที่เนี่ยมีจริงหรือเปล่าเพราะหลายต่อหลายครั้งเราจะพบว่า คนในบ้านนั้นโดนงูกัดตาย เนื่องจาก คนที่เป็นพ่อแม่หรือเจ้าบ้านเนี่ย ไม่กล้าไปตีงูเพราะคิดว่าเป็นงูเจ้าที่ ทำให้คนในบ้านเสียชีวิต เดี๋ยวเราไปพบกับพระอาจารย์พงศ์ให้ท่านอธิบายว่างูเจ้าที่เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า ส่วนตัวของผมนะผมเชื่อ เดี๋ยวก็ฟังพระอาจารย์พงศ์ท่านอธิบาย อีกคนหนึ่งนะครับว่า งูเจ้าที่มีจริงหรือเปล่า พบกับพระอาจารย์พงศ์ได้เลยครับ
ทีนี้เราถามว่างูเจ้าที่ก็เป็นได้ บาง โยมว่าโยมโยมพูดถึงถึงเจ้าที่เนี่ยถึงงูเจ้าที่เนี่ยโยมพูดถึงคนระลึกชาติได้มีไหม
มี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 เออ
โอ้ใช่ไหม งูมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออ
อ้าวมันมันเป็นคนมันมันเกิดเป็นคนระลึกชาติได้มี
ครับ
มันเกิดเป็นงูมันระลึกชาติได้มันมี
มันลึกเชื่อได้ก็มีมันแค้น
เอออันนี้ก็คือนี่นะที่เขาบอกว่าเจ้าที่ล่ะ
มันเหมือนงูจงอางที่เจ้าแม่งูจงอางที่สายสองใช่ไหม
ใช่
ที่ไปฆ่ายกพวกโคตรมันนะ
อืม
มันก็ฆ่ายกโคตรเหมือนกันในพวกก่อสร้างมันเล่นอ๋อนี่จริงนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ แล้วนี้มันมีฟีโรโมนของมันเวลาเราไปทำอะไรมันนะ
อืม มันจำนะ
มันมีเดี๋ยวเหอะมันตามยันบ้าน
อันนี้คนสุพรรณเลยอาจารย์ที่เออที่ผมเล่าให้ฟังเป็นเด็กนะอาจารย์พูดตามยั้งบ้านเนี่ยผัวเนี่ยไปตีไปตีเมียมันตาย
เออ อืม
งูจงอาง
ใช่
มันตามมาเล่น
ตามยันบ้าน
เออเออเอ๊ะทำไมเมียวันนี้นอนนิ่งเหลือเกินไปจับที่ไหนได้ตาย
โยม แล้วพวกงูเนี่ย ฉันเคยสมัยสมัยเราเป็นเป็นเณรนะ
อ่า
ไอ้พวกลอยไข่ผ่านผ่านวัดนะฉันกระโจนลงไปแย่งไข่มันเลย ไอ้พวกลอยเอา
เพื่ออะไร
คือก็มันลอยไข่ผ่านหน้าวัด ห้าไอ้พวกห้าปลานะ
เขตอภัยทาน
ใช่เราก็
ปลาชุมดีนะ
เราโอ้โหไอ้ห้าปลาก็เยอะไว้แกะไม่หวัดไม่ไหวไอ้ที่ตายคาไข่ก็มีไอ้ที่เหลือก็ลากมันไปไว้ใต้ทุ่น
เออเออเออ
ตอนเช้าตื่นตอนเช้าตื่นมางูเห่า เจ็ดแปดตัว
อยู่ที่ไหน
ก็อยู่ติดไข่อยู่แหละ
เอาถ้าเราไม่นั่นก็เสร็จสิ
เออเพราะอะไร พวกงูพวกเนี้ยพอมันติดตัวแล้วมันเหมือนเรียกพวกงูมาหรือมันจะมาช่วยกัน
มาช่วยกัน มาช่วยกันติดหมดเลย
ติดหมดเลยนะเราบอกโอ้โห
อืม
อ๋อไอ้พวกเนี้ย มัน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 มีมันมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะมี
อ๋อ
มันเหมือนช้างนั่นแหละ อ่า
มีคนเล่าให้ฟังนะอาจารย์ว่ามีคนเนี่ยเอางูไข่งูจงอางเนี่ยไปต้มในน้ำเดือด
อ๋อ
แม่มันลงไปนะอ๋ออันนี้เรื่อง
ใช่ใช่กระโจนลงไปเลย
โอ้โหชีวิต
อันเนี้ย
แล้วทำให้เรานึกถึงคนนะอาจารย์ไอ้พ่อเลวระยำคนหนึ่งอะที่ทุ่มลูกอะอาจารย์ดูไหม
อืม อืมดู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 
เออ อย่างนี้มันคิดได้ยังไงอาจารย์
อืม
มันคิดได้ยังไง
โยม พูดถึงไอ้พวกเนี้ยมันต้องพูดถึงยาเสพติดควบคู่กันไปด้วย
มันเมาด้วยติดยาด้วยเออ
ใช่ มันต้องเป็นประมาณนั้นเนี่ย
เออ
หลานชายฉันเนี่ย
เออ
ก็หลานสะใภ้ก็โทรมาลง ลงอาลงอามีตังค์สักหมื่นสามไหมทำไมอ่ะ
เออ
พี่เลศพี่เลศโดนจับตรวจปัสสาวะแล้วก็เสียค่าปรับ
อืม
อืม ถ้าไม่งั้นก็จะต้องไป นอนเรือนจำเดือนหนึ่ง บอกเออ ให้มันติดคุกไปเถอะ มึงรู้ไหมถ้ามึงไปเอามันออกมานะ พวกมึงจะได้รับอานิสงส์อะไรบ้าง หนึ่ง พ่อมันกับแม่มันไม่ช้าก็โดนโดนโดน โดนกระทืบ
โดนลูกอืม
มึงด้วยมึงไม่ช้าก็โดนไอ้พวกยาบ้ามึงไปอยู่กับมันได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
มึงรักมันต้องให้มันติดคุกนะไอ้คนพวกนี้
ครับ
ไม่ใช่ไปช่วย
อืม
พ่อแม่ก็เหมือนกันส้มน้ำหน้าแล้วบอกงี้ไอ้ที่มึงคอยปกป้อง
ครับ
โอ้ยไม่ได้เลยตำรวจไปแตะไปอะไรต่ออะไรวีดวีดวีดเลยไม่ได้ถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวกับยาบ้านะอันไม่ช้ามึงจะได้รับอานิสงส์แบบสาหัส
อืม
เอาจริงไหม
ใช่
ไม่ได้มึงมึงต้องมึงต้องมึงต้องแจ้งกันทันทีเลยถ้าเห็นลูกมีอาการอะไรต่ออะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่มึงชมลูกตลอด
รอบวัดนี่มีไหมอาจารย์พวกติดยา เอาถามถามตรงๆอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ไอ้มีก็เพิ่งตายห่าไปคนหนึ่งนะไอ้แอเนี่ยก็มีเท่านั้นแหละ
ไปทำอะไรอ๋อที่เล่าให้ฟังเทปที่แล้ว
ใช่
อ๋อ
นอกนั้นเขาไม่มีไม่มีแถวนี้แถวนี้ไม่มีเลย
แต่ก่อนเนี่ยวัดศรีจันทร์ที่ผมมาเนี่ยบอกว่ากุฏินี่โคตรน่ากลัวเลยอาจารย์แล้วมีต้นมงต้นไม้อาจารย์มีงูไหมแต่ก่อนเนี้ย
มีมีเยอะแยะไป
เยอะเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ วันดีคืนดีหมามันเห่าเราเอาไฟส่องไปอ้าวไอ้ห่านี่หมาเห่างูเห่าเว้ย
เออแล้วตกลงงูเห่าหรือหมาเห่า
งูงูงูก็เห่าแต่งูเห่าเสียงฟอฟอ
แต่หมาในห้องเลย
มามาในห้อง
โอ้โห แล้วไอ้พวกจับงูแล้วบอกว่าคืนธรรมชาติเป็นยังไงอาจารย์
อ่า อืม
คืนธรรมชาติไม่รู้ว่าเอามาเอามาทิ้งที่ไหนนะ
เราบอกคืนธรรมชาติ
หลังบ้านกูเปล่า <laughs> นะ
โอ้ทำไร
หลังวัดใช่หรือเปล่าวะ
ทำในกรุงเทพไปคืนธรรมชาติที่ไหนวะ
ก็ยังสงสัยอยู่นะมันไปไวครับจริงๆไอ้กู้ภัยผมเห็นมันอยู่ข้างบ้านผม
อ่า อ่าใช่ คืนธรรมชาติบ้านนี้เดี๋ยวไปเข้าบ้านโน้นอีกแล้ว
เออมันจับงูได้นะมีงูตัวใหญ่มากเลยเราก็ถาม
อ๋อ
เฮ้ยน้องมึงเอาไปว่าไหนเดี๋ยวปล่อยธรรมชาติพี่มันหายไปแม่งไม่เกินสิบนาทีแล้วกลับมา ถามมันหลังบ้านกูเปล่า มันบอกคือธรรมชาติ
ธรรมชาติล่างบ้านกูนี่เอง
หลังบ้านกูนะก็สรุปว่าสมัยก่อนตีงูที่ต้องตีให้ตายอย่าตีให้หลังหักใช่ไหม
ใช่ มีจริงๆงูเจ้าที่ก็มีเขาเรียกเขาเรียกเจ้าที่บางทีมันมันจำได้
เออ เจ้าที่ ครับ
ตายไปแล้วนะมันมันก็เหมือนคนที่ระลึกชาติได้อะ
แล้วมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งอาจารย์ว่า
อ่า ฉลาด
บริเวณหน้าวัดแต่ละวัดเนี่ยมันจะมี วังมัจฉาแล้วด้านล่างของวังมัจฉาคือวังจระเข้วัดศรีจันทร์มีวังจระเข้ไหม
อืม ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
อ่ะ
อาจารย์เคยลงไปสำรวจ
อะไรอ่ะ
เคยลงไปดูไหม
โอ้ยมันเคยแห้ง
สนิทเลย
อ่าใช่เคยแห้งโบเบ้
ปีนี้จะแห้งไหม
อ่าเอาใกล้ๆเคียงแล้วล่ะ
ใกล้เคียงนะ
นี่เนี่ยเนี่ยพวกพวกเทศบาลมาล็อกหน้ามาล็อกคลองแล้วเรือมาจอด
เอาเรือขุดมาใช่ไหม
เอาเรือขุดมาแล้ว
เอ้ยเรือขุดมานี่เราจะเจอพวกสมบัตินะอาจารย์แปลกนะ
ไม่มีหรอก นะ
เออมันจะขึ้นมานะ พานเพลินเลยนะขึ้นมา
โอ้ จะมีแล้ว นี่มันดูดขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วมันไม่มีแล้ว
เจอไหมไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
พระพระพระคุณแผนไม่มี
ไอ้พวกยิ่งยิ่งยิ่งเป็นยิ่งเป็นไอ้พวกนั้นด้วยไอ้พวกเรือหัวสว่านที่ดูดพ้นขึ้นมานะ
เออไม่มีเลย
ละเอียดปน
มันทำเรียบร้อยเลยนะ
<laughs> เออ
ก็โอเคสบายใจได้ใช่
ถ้าเป็นแมคโครเงี้ยเป็นไปได้ถ้าหากเป็นเรือหัวสว่าน
ใช่โอเค ครับ
ที่ดูดทรายดูดดินขึ้นมาเงี้ยโอ้อันนั้นทำลายหมด
ครับ โอเค ก็เทปนี้ก็สนุกสนุกกันคุยกันเรื่องงูเจ้าที่ฉะนั้นเจอก็เรียกกู้ภัยมานะฮะแล้วก็ถามให้ดีนะมึงไปปล่อยที่ไหน
อืม ใช่
โอเคครับ
<laughs>
ครับกลับมาสการครับอาจารย์พงศ์ครับกลับมาสการครับ
อ่าเจริญพรโยม
โอเคครับ